จ้ะ
อันนี้เป็นเมนูอะไรครับ
อันนี้ยำวุ้นเส้นเอ้ยยำไข่แมงดาค่ะ
ยำเขาไข่แมงดาอ๋อนี่ผมสั่งไปเอง
ใช่
<laughs> ขี่พาเพื่อมากินเมนูนี้เลยนะครับเนี่ย
<laughs> อ๋อเหรอ
ยำไข่แมงดาใช่ครับมาจากวัด พระพิฆเนศครับวัดสมาน
โอ
ใช่ครับตอนแรกจะกลับกรุงเทพแล้ว
้ มาไกลเหมือนกันนะ
จะอยากกินยำไข่แมงดา
อ๋อ <laughs>
เมนูเด็ดครับร้านนี้ อันนี้ชื่อร้านอะไรครับ
ค่ะ เออเจะเรียกไฮโซค่ะ
อ๋อเจเล็กไฮโซนะแวะมาได้ที่บางแสนนะครับผม
ค่ะหาดวอนภา หาดวอนภา
แม่ค้าใจดีมาก
ล็อก33
อ๋อล็อกคำสามนะครับ
ค่ะ
โอเค เมนูรสจัดแน่นอนครับ
ค่ะ
นี่สั่งไป3อย่างมีข้าวผัดยำไข่แมงดาแล้วก็ ตำไทยนะครับครับ
ตำไทยค่ะ ขอโทษนะคะ
ครับ แม่ค้าน่ารักนะครับอนุญาตให้เราถ่ายคลิปได้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ยำไข่แมงดา
ให้เยอะด้วย
นี่ ครับผมได้ให้เยอะนะครับสดแน่นอนครับไม่ต้องห่วงครับตรงนี้ กินกันตรงชายหาดเลย
ค่ะ กุ้งกลางวงเวียนอ่ะ
นี่นะครับร้านก็เป็นร้านชื่อร้านเจเล็กไฮโซล็อก33นะครับ บางแสนนะครับ นี่เป็นเมนูยำไข่แมงดานะครับ ได้กลิ่นแล้วน้ำลายไหลเลยครับผม ช่วงวันหยุดคนก็มาเที่ยวเยอะไหมครับตรงนี้
ก็พอได้อยู่นะคะ
ก็พอได้อยู่นะครับตรงนี้เนาะ
ค่ะ ช่วงนี้จะเงียบหน่อย
จะเงียบหน่อยใช่ไหมครับ เมื่อกี้ขับรถผ่านนะครับเห็นพี่เขายืนดักรอด้านหน้า <laughs> เราก็เลยตีไฟเลี้ยวเข้ามาเลยนะครับร้านนี้ หนึ่งเมนูนะครับเรียบร้อย ไปตามไปที่โต๊ะกันเลย ครับมาอีก2เมนูนะครับมี ข้าวผัดกุ้งใช่ไหมครับแล้วก็ ตำไทยนะครับ ทั้งหมด3เมนูนะวันนี้ นี่แค่สั่งแค่3เมนูนะไม่ได้สั่งเยอะ ลองชิมดูจริงๆคือนี่ทีเด็ดอยากกินไข่ ยำไข่แมงดานะครับ นี่นะครับ เรียบร้อย3เมนูครบ เดี๋ยวเราจะไปชิมกันนะครับผม นะครับยำไข่แมงดานะครับ มา สำหรับ ไข่ ผักเยอะ